มาอันนี้กินมาเลยนะครับ
ใหม่กินบ่ได้โอเคใหม่กินบ่ได้ประสาท
กระดาษกินได้ครับแต่ว่าสิติดคออยู่
อ๋อจ้ะกูว่ากูต้องตีเขาพอขาดแท้แล้วมันนี่เอากินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพบกับมอลลี่พายใครไม่พายให้มอลลี่พายเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะคะเปลี่ยนชื่อแต่ไม่เปลี่ยนใจ ค่ะ วันนี้นะคะวันนี้มามาอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นอำเภอใกล้เคียงกับข่อยกับบ้านของข่อยนะคะเป็นงานประจำปีงานฉลองเจ้าพ่อนครเตาเท้าเธอนะจ๊ะเขาก็จัดยังหยิ่งใหญ่นะคะงานนี้เหมาะมากสำหรับคนที่มีเขาเรียกว่า skill ในการกินกินกินแล้วก็กินนะคะซึ่งมอถนัดแห้งนะคะมื้อนี้เฮากับสิพาไปกินจากของกินเยอะแยะมากนะคะวันนี้มาแต่เว้นเลยกินอย่างเดียวนะคะจริงๆก็ไม่ได้ค่อยหิวอะไรหรอกนะคะไปค่ะไปเริ่มไปหาของกินกันเลยไปจ้ะกินได้หรือยังค่ะ
กินได้แล้วครับ
ขายจะไหนค่ะ
ชุดหนึ่งห้าสิบบาท
ชุดหนึ่งห้าสิบบาทเอาหนึ่งชุดค่ะเอาร้อนๆนี่
เอาเอาแบบตากแดดไปครับ นี่ตากแดดไปของนครเลย
<laughs> จ้ะเอาแบบตากแดดเอาแบบร้อนๆพอขาว่าเอาแบบตากแดดมันเสียหอนสัตว์ป๊าดเป็นตันยิกเนาะพอขานี่จักบาทค่ะห้าสิบ
ห้าสิบบาทครับ
แสบแมันบอถามว่าแสบเอามาคืนไหนแมันบอ
ได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเอาขามันมาคืนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ซิมก่อนเลย
รับรับรองว่าขากับคนเหลือ
<laughs> เจ๊ โอ้ย ลดลด ซิมก่อนซิมก่อนจะค่อยไป เปิดออกมาเปิดออกมา เขาเรียกว่านกกระทานะจ๊ะนกกระ
ของจังหวัดศรีเกษครับพี่
อ๋ออันนี้อันนี้เขาเลี้ยงเองมันวะค่ะ
ไอ้นี่ผมก็รับเขามาครับ
อ๋อ
รับมาบางส่วน
รับมาบางส่วนคือเขาเลี้ยงไว้ทา ปิ้งแบบนี้อยู่แล้ว
โดยเฉพาะ
อ๋อกินได้ทั้งโตเลยมั้ค่ะ
กินได้ทั้งโตครับ
หัวก็กินได้คน
กินได้มาอันนี้กินมาเลยนะครับ
ใหม่กินบ่ได้โอเค ใหม่กินบ่ได้ประสาท
กระดาษกินได้ครับแต่ว่าสิติดคออยู่
อ๋อจ้ะกูว่ากูต้องตีเขาพอขาดแท้แล้วมันนี่เอากินก่อนนะคะ กรอบ กินได้ดีเนี่ย กรอบดี เค็มด้วยเพราะค่ะใส่สุรสหลายแต่แต่แหละเสื้อ
บ่หลายครับแค่สองกิโลนี่แหละ
สองกิโลโอ้ย ไปถอดภาษากุตี้ก็พอขาดแท้แหละไปไปไป มันจะกรอบๆข้างในมันจะมีไข่ด้วยไข่เป็ดละมั้งไข่ไก่ละมั้ง มันสิเป็นไข่นะคะกินได้ทั้งตัวเลย อืม กรอบอีหลี ปะค่ะว่า อันนี้กินได้แต่ว่าติดคอ อืม อีกต้นหนึ่ง กินหัวอันอืม ไป อืม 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 ยังแสบอยู่ เรียบร้อย คืองานเนี่ยเขามีตอนกลางคืนนะคะ ประมาณหกโมงเย็นเป็นต้นไปเขาก็จะมีการมีขายของมีของเล่นอย่างมากมายนะคะ แต่ตอนนี้ เวลาที่มอมอมาเนี่ยมันประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ มันก็ยังไม่มีอะไรขายมีขนมเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่สาระสำคัญที่มาในวันนี้ก็ได้กินนกกระทาเนี่ยแหละค่ะพ่อจบนะคะ ใครจะมาเที่ยวชมงานก็มาตอนค่ำๆเด้อพี่น้องเด้อนะจ๊ะไปค่ะจบแล้วเพียงเท่านี้ขอไปแซ่บต่อกับ นกกระทากัน
ติดตามด้วยพี่
ฝากติดตามด้วยนะคะ Facebook MaUdom Farm Style ไอ จี มาอุดมฟาร์ม แล้วก็ อย่างวะหลง YouTube ช่อง
MaUdom Style
มาอุดมสไตล์จ้า มอลิพายใครไม่พายให้มอลิพายไปจ้ะพ่อจบ มาเผื่ออันนี้นั้นเดียวแหละที่รถพานแต่เห็นแต่ก็อยากอยากมากจบ เงื่อน